สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถึงจุดต่ำสุดคิดปิดค่ายเจนนี่ปล่อยโฮรับผิดชอบเองขอปรับตัวเดินสายนี้ต่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปิดใจทั้งน้ำตาใน WOODY SHOW ถามว่าเจอเรื่องราวอะไรบ้างที่รบกวนจิตใจเจนนี่ยอมรับว่าเจอข่าวเยอะมากและไม่เป็นข่าวดีเลยสำหรับหนูเจอกี่ทีก็โดนด่าโดนด่าไม่ว่าจะเป็นกระแสปีที่แล้วเรื่องน้องก้าวถัดมาอีกก็เรื่องหนี้สินของแม่ถัดมาอีกก็เรื่องเด็กออกจากค่ายเรื่องแชทหลุดการจัดระบบเงินของค่ายโดนด่าทุกเรื่องเลยควรตั้งสติอะไรเงียบได้เงียบต้องอดทนให้มากขึ้นต้องฟังคนอื่นให้เยอะขึ้นมากกว่าเอาแต่ความคิดของตนเองหรือเอาแต่ใจตัวเองเมื่อถามว่าแล้วคิดว่าต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ใครเจนนี่กล่าวว่าตัวหนูเองเยอะมากเพราะเราคิดว่าเราจะทำแบบนี้ทำกับลิลลี่เราทำเองได้ทุกอย่างกับลิลลี่เราควบคุมได้เพราะเป็นน้องเราเราลืมว่าคนอื่นเขาไม่ใช่ก็เอาแบบนี้ไปใช้กับน้องคนอื่นเช่นการแชทดุน้องความจริงไม่ใช่หน้าที่เราแต่เราห่วงน้องพอแชทออกมาสู่สังคมโซเชียลกลายเป็นว่าโดนด่าอีกรอบคิดว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วไหมเจนหรือว่าต้องให้ดับไปเลยถึงจะคิดได้ว่าฉันควรทำยังไงจนวันนี้ที่เรามีโอกาสปรับตัวหรือแก้ไขเราต้องรีบเราช้าไม่ได้แล้วถามว่ายอมรับไหมว่าช่วงแรกใจเราอาจไม่ใหญ่พอที่จะแบ่งปันเจนนี่กล่าวว่าถูกต้องค่ะยอมรับเมื่อถามว่าลองไปคิดดูแล้วเคยคิดไหมรู้งี้ฉันน่าจะแบ่งเขาไปเลยเจนนี่บอกว่าพูดทุกวันทำไมตอนนั้นไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบที่คนนั้นคนนี้ว่าเราเอาแต่ใจตัวเองขนาดนั้นเมื่อถามว่าตอนนั้นนั่งอยู่ในบ้านแล้วเป็นยังไงคือจุดไหนตอนนั้นเจนนี่เล่าว่าตอนแรกคุยกับแม่ว่าขอปิดค่ายได้ไหมเหนื่อยแล้วถ้าพรุ่งนี้เราตื่นมาแล้วบอกทุกคนว่าทุกคนเราแยกย้ายกันเถอะทุกอย่างก็จบเลยหนูไม่ต้องมาเจอคนด่าไม่ต้องมาเจอปัญหาเด็กออกอีกไม่ต้องเจอปัญหาการแบ่งเงินหนูก็กลับไปเป็นเจนนี่คนเดิมที่ไม่ได้โตขึ้นตอนนั้นคิดว่าเหนื่อยเต็มทีทำไปทำไมเงินก็พอจะมีอยู่นะไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัวขนาดนี้ตอนนี้บอกตัวเองว่าถ้าจะเป็นข่าวอยากเป็นข่าวด้านดีบ้างเจนนี่ยกมือไหว้พร้อมกล่าวทั้งน้ำตาว่าขอโทษและขอโอกาสเดินสายนี้อีกครั้งจะไม่ยืนยันว่าจะไม่ผิดพลาดอีกแต่จะบอกว่าจะตั้งใจแก้ไขพัฒนายอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้มากขึ้นเรียนรู้ในการสร้างค่ายให้ดีกว่านี้อยากให้ทุกคนให้โอกาสกับสิ่งที่ผ่านมาให้โอกาสหนูสร้างผลงานต่อๆไปแค่นี้จริงๆที่ผ่านมาเหนื่อยมากๆตอนนี้มีแรงฮึดสู้แล้วตอนนี้คิดได้แล้วรู้ตัวแล้วว่าทุกอย่างเกิดจากตัวเราหมดเลยทุกความผิดพลาดเกิดจากตัวเราถ้าเราจะแก้ไขต้องเริ่มที่ตัวเองเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ